สวัสดีค่ะ ต้องการพูดสายใครคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วย โลกไร้พรมแดนนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการสื่อสาร ประเภทของการสื่อสาร วิธีการสื่อสาร มารยาทในการสื่อสาร และห้าประโยชน์ของเครื่องมือสื่อสาร การสื่อสารก็คือการติดต่อของคนสองคนนะคะ เพื่อในเพื่อที่จะส่งข่าวสาร หรือว่าเป็นการสื่อความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารเราสื่อสารได้หลายช่องทาง อย่างเช่น เป็นจดหมายนะคะ เมื่อก่อนจดหมายนี้เราจะต้องไปส่งที่ ตู้อะไรนะคะ สีแดงๆ เป็นตู้ไปรษณีย์ใช่ไหมคะ แล้วก็การส่งของนั้นเราไปส่งได้ที่ไปรษณีย์ เดี๋ยวนี้มีเคอรี่ มีแฟกซ์ มีหลากหลายนะคะ วิธีการในการสื่อสารเราอาจจะ โทรก็ได้ ส่งเป็นจดหมายก็ได้ สมัยก่อนมีโทรเลขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสื่อสารกัน หนึ่ง มันมีทั้งผู้ฟังแล้วก็ผู้พูดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ เราพูด เราก็ต้อง มีเป็นทั้งคนฟังแล้วก็คนพูด เพราะฉะนั้นในการพูดกับคู่สนทนา เราต้องมีมารยาทในการฟัง แล้วก็มีมารยาทในการพูดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสาร ที่รวดเร็วที่สุดตอนนี้ ก็คือการใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์ ในโทรศัพท์ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ อ่า เดี๋ยวนี้นะคะ เล่นอะไรกันคะ เล่นเฟซ เล่นไลน์ เหมือนที่คุณครูส่งข้อมูลให้เด็กๆทางไลน์กับผู้ปกครองในการสื่อสารเกี่ยวกับงานที่เด็กๆจะส่งเพื่อที่จะให้เด็กๆได้ มีกิจกรรมเกิดขึ้น เมื่อเด็กๆทำกิจกรรม เด็กๆก็สื่อสารกับคุณครูมาทางไลน์เช่นกัน เห็นไหมคะว่าการสื่อสารมีทั้งประโยชน์ ที่มากมายนะคะ แต่เมื่อมีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยแล้ว เด็กๆต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ นอกจากโทรศัพท์แล้ว เด็กๆได้รับข่าวสารจากช่องทางไหนอีกคะ อ้าว วิทยุ โทรทัศน์ ใช่ไหมคะ อ่า บางคนก็มีโน้ตบุ๊ก บางคนก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์ในการเรียนในการทำงานขึ้นอยู่กับประโยชน์ที่จะใช้ แต่เราเด็กอนุบาลยังตัวเล็กๆอยู่ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องมือสื่อสารต้องใช้ อย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันสายตาของตนเองไม่เล่นนานจนเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็โลกไร้พรมแดนนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารแต่ละชนิดแล้วเจอกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ
เป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคี